สวัสดีครับ คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับผมนะครับเดชากร ในรายการสรุปข่าว ราคาทองวันนี้ ประจำวันที่ 21 พฤษภาคม 2563 ครับ ถ้าเอาแบบเนื้อเนื้อเลยเนี่ยนะครับตอนนี้ราคาทองเป็นยังไงเนี่ยต้องเรียนคุณผู้ฟังว่าตอนนี้ราคาทองปรับตัวลงมาอีกรอบหนึ่ง นะครับปรับจากอะไรนะครับก็คือปรับตัวลงเนี่ยสาเหตุมาจากตลาดหุ้น นะครับโดยเฉพาะตลาดหุ้นสหรัฐนะครับที่ ปรับตัวขึ้นมาอีกรอบหนึ่งครับสำหรับเมื่อคืนเนี่ย นะครับ สำหรับวันก่อนหน้าเนี่ยเขาลงมาประมาณ390จุดครับ แต่เมื่อคืนเนี่ยนะครับตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ย ปรับตัวบวกขึ้นมา369จุด ส่งผลให้ดัชนีเนี่ย ปิดไปที่ 24,575 จุดนะครับเปลี่ยนแปลงไป 1.52% นะครับ ตลาดหุ้นที่วันหนึ่งลงแรง ขึ้นแรงครับ แล้วก็ลงแรงคือสร้างกรอบการเคลื่อนไหวเนี่ยเขาจะศัพท์ภาษาลงทุนเนี่ยเขาจะบอกแบบนี้เนี่ย ก็คือตอนนี้นะครับมันมีคนเห็นต่างกัน นักลงทุนบางกลุ่ม กองทุนบางกองเนี่ยก็บอกว่าเศรษฐกิจเนี่ยมีโอกาสที่จะลุ้น นะครับปรับตัวดีขึ้นได้ แต่บางกลุ่มก็มองว่า นะครับให้ไปดูตัวเลขเศรษฐกิจสิที่มันสะท้อนความเป็นจริงมากกว่าความรู้สึกถูกไหมครับ ก็ยังมองว่าตลาดหุ้นลงอยู่ นะครับ ก็เลยมีความเห็นที่ไม่ตรงกันนะครับก็เกิดการที่ว่ายื้อยุดฉุดดึงของราคาเนี่ยบางกลุ่มอยากซื้อบางกลุ่มอยากขาย นะครับก็เป็นไปตามกลไกของตลาดครับ นะครับ สรุปตลาดหุ้นเมื่อคืนเนี่ยนะครับส่วนใหญ่บวกกันเยอะทุกตลาดทีเดียวนะครับ และโดยตลาดหุ้นนะครับดัชนีเซ็ตบ้านเราเนี่ยนะครับ ปิดนะครับทำจุดสูงสุดใหม่เนี่ยตั้งแต่ลงมา จากนะครับ ไวรัสโควิด -19 ที่ได้รับผลกระทบเนี่ย ล่าสุด 1,322 จุดแล้วฮะเมื่อวานนะครับบวกขึ้นมา 12 จุดนะ คิดเป็น 0.94% ฝั่งยุโรปก็บวกครับแต่บวกยังไม่แรงเท่า ฝั่งสหรัฐนะครับ มีบวกมากที่สุดคือดัชนี DAX นะครับของเยอรมนีฮะ บวกมา 148 จุด ปิดไปที่ 11,223 จุดครับคิดเป็น 1.34% นะครับ นี่คือภาพรวมหลักๆนะครับ ส่วนค่าเงินบาทที่ยังเป็นปัจจัยกดดันตลาดอยู่เนี่ย นะครับที่บอกว่าเป็นปัจจัยกดดันก็คือค่าเงินบาทเนี่ยนะครับ จะกดดันกับราคาทองถ้าสมมุติราคาทองขึ้นไปเนี่ยเขาจะแพงได้ไม่เยอะนะครับ แต่ในทางกลับกันค่าเงินบาทที่อ่อนนะครับเนี่ยเวลาทองลงอย่างวันนี้ ถ้าพูดภาษาชาวบ้านเลยมันจะถูกแบบ เรายังนึกไม่ถึงฮะ เพราะล่าสุดนะครับตอนนี้ค่าเงินบาทอยู่ที่31บาท83สตางค์ครับต่อ1 US ดอลลาร์ และถ้าหันไปเทียบค่าเงินบาททั่วโลกเนี่ย นะครับ ต้องบอกว่าค่าเงินบาทเนี่ยแข็งตลอดเลยครับ คือบางท่านเนี่ยนะครับ ถ้าพูดแบบไม่ครอบคลุมเนี่ยถ้าสมมุติเราท่านฟังเนี่ยบางทีค่าเงินบาทเนี่ยนะครับแข็งหรืออ่อนเมื่อเทียบกับเฉพาะสหรัฐอเมริกา แต่ถ้าเทียบกับภูมิภาคอื่นแล้วเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยค่าเงินบาทเนี่ยก็ยังนิ่งๆแต่ปรากฏว่านะครับก็เหมือนเดิมนะครับช่วงนี้นะครับถ้าเทียบกับภูมิภาคอื่นๆแล้วเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าค่าเงินบาทแข็งฮะ ถ้าไปเทียบกับยุโรปเนี่ยนะครับ34บาท92สตางค์ต่อ1ปอนด์สเตอร์ลิง และถ้ายิ่งไปเทียบกับฝั่งอังกฤษเองเนี่ย ประทานโทษครับไม่ใช่ปอนด์สเตอร์ลิง34บาท92สตางค์ต่อ1ยูโรครับ เทียบกับทางฝั่งอังกฤษเองเนี่ยนะครับ จะอยู่ที่38บาท86สตางค์ต่อ1ปอนด์สเตอร์ลิง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เพิ่งเห็นกันนะครับคือ ปกติเนี่ยนะครับสมัยก่อนเนี่ยนะบางท่านเคยถามมาแล้ว1บาทเนี่ยนะครับ1ปอนด์สเตอร์ลิงของอังกฤษเนี่ย70บาทนะครับสมัยก่อนนะ แล้วลงมาเป็น55ตอนนี้นะครับ38บาท86สตางค์ครับ เป็นสาเหตุว่าทำไมคนไทยชอบไปดูบอลพรีเมียร์กันเยอะจัดทัวร์จัดอะไรสมัยก่อน ว่ามันไม่ได้ต่างอะไรกับไปสหรัฐที่31บาท83สตางค์ไง นี่ฮะมันลงมาเยอะมาก แต่กลยุทธ์พวกนี้นะครับมันเป็นกลยุทธ์ที่เรียกว่า Japanese model พูดภาษาชาวบ้านก็คือ สิ่งที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับคิดค้นเศรษฐกิจนะครับหรือ เขาเรียกว่าทำไมอ่ะ พูดได้ง่ายว่าเศรษ เป็นเขาเรียกว่าโมเดลหรือแบบจำลอง นะครับคือญี่ปุ่นเนี่ยเขาทำสำเร็จ ในเรื่องที่เศรษฐกิจของเขาไม่ดีแล้วเขาพยายามทำให้ค่าเงินของเขาอ่อน นะครับ เนี่ยเมื่อเทียบกับค่าเงินบาทเนี่ยค่าเงินบาทแข็งใช่ไหม พอค่าเงินบาทพอค่าเงินเยนอ่อนคนไทยเขาแห่ไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ย ท่านจะนึกภาพออกเลยครับว่าสมัยก่อนเนี่ยคนไทยไปเซลฟี่ไปนู่นไปนี่เนี่ยไปญี่ปุ่นเพราะค่าเงินบาทถูกครับแล้วคนไทยต้องใช้คำว่าแห่ด้วยฮะ นะครับสำหรับคนที่พอจะมีอันจะกินนิดนึงนะครับก็แห่ไปญี่ปุ่นเลยครับเห็นไหมเพราะค่าเงิน หลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยครับพอเห็นญี่ปุ่นประสบความสำเร็จในการดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับประเทศไทยบ้างเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บ้างหรือประเทศอื่นๆบ้างเนี่ยโดยการทำค่าเงินให้ตัวเองอ่อนเนี่ยฮะ ยุโรปเขาทำตามแล้วครับ นะครับทีนี้ก็เลยเห็นคนไทยคนจีนทั่วโลกเห็นไหมครับไปเที่ยวยุโรปกัน นะครับคือการจะไปไหนมาไหนเนี่ยแน่นอนทุกคนก็อยากไป นะครับแต่ถ้ากำลังที่มีอยู่เนี่ยมันไม่ไหวอย่างเงี้ย เขาก็อาจจะแบบว่ายังชะลอการไปท่องเที่ยว แต่พอค่าเงินเขาไหวค่าเงินหยวนแข็งค่าเงินยุโรปอ่อนค่าเงินบาทแข็งค่าเงินยูโรอ่อนแบบนี้ครับรับรองได้ถ้าไม่เกิดไวรัสโควิด -19 นะ กิจกรรมการค้าการท่องเที่ยวนะการบินเนี่ยนะครับ จากไทยไปญี่ปุ่นจากไทยไปยุโรปจากจีนไปญี่ปุ่นไปเกาหลีจากจีนไปยุโรปก็ยังคึกคักเหมือนเดิมเห็นไหมครับเนี่ยเป็นสาเหตุหนึ่ง นะครับที่ตอนนี้เนี่ยพอนักท่องเที่ยวจีนไม่มี นะครับนักท่องเที่ยวไทยไม่มีนักท่องเที่ยวทางฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่มีนะก็ทรุดกันหมด คือไม่ใช่เฉพาะเรานะเราเนี่ยในภาคที่เป็นคนผู้ประกอบการเนี่ยเจ้าของร้านรวงต่างๆก็รอนักท่องเที่ยวเนี่ยเราจะรู้สึกได้ว่า คนจีนไม่มาแล้วเงียบเลย นักท่องเที่ยวต่างประเทศไม่มาแล้วเงียบเลย ไม่ใช่เป็นเฉพาะเราครับ เป็นชาวบ้านก็เป็นเพื่อนบ้านก็เป็นญี่ปุ่นก็เป็นยุโรปก็เป็นเพราะฉะนั้นกระทบไปหมดเลย นะครับนี่ประเด็นในเรื่องค่าเงินที่ต้องอธิบายกันว่า ค่าเงินแข็งหรืออ่อนส่งผลกับเศรษฐกิจยังไงนะครับ เอาเป็นว่าค่าเงินบาทยังคงแข็งอยู่ครับตอนนี้ แข็งจากอะไรนะครับเมื่อวานก็เรียนไปแล้วนะครับช่วงบ่ายเนี่ย คณะกรรมการกำกับนโยบายการเงิน นี่ชื่อเป็นทางการนะครับเป็นหน่วยงานภาครัฐที่อยู่ในธนาคารแห่งประเทศไทยยาวมากเลยฮะ พูดภาษาชาวบ้านนะครับคณะทำงานนั่นแหละนะครับที่อยู่ในธนาคารแห่งประเทศไทย เขามีหน้าที่นะครับประกาศดอกเบี้ย นะครับเชิงนโยบาย คำว่าดอกเบี้ยเชิงนโยบายพูดภาษาบ้านๆเข้าไปอีกนะครับก็คือดอกเบี้ยที่ ธนาคารแห่งประเทศไทยคิดนะครับกับธนาคารพาณิชย์ จะเอาเงินมาฝากกันนู่นนี่นั่นเนี่ย ธนาคารพาณิชย์เนี่ยพูดบ้านๆก็พี่ก็ธนาคารกสิกรไทยธนาคาร SCB นะธนาคารไทยพาณิชย์นั่นแหละธนาคารกรุงไทยธนาคารทหารไทยและอีกมากมายเนี่ยเขาเรียกธนาคารพาณิชย์ นะฮะ อัตราดอกเบี้ยที่ว่าเนี่ยนะครับประกาศลดลงอีก 0.25% ลดลงอีก1สตางค์ฮะ ไม่ใช่ฮะ1สลึงขอประทานโทษ จากเดิมนะครับ พูดภาษาโบราณหน่อย3สลึง นะครับประมาณ 0.75% นะครับ เหลือ 0.5% นะตอนนี้ นะครับ ซึ่งนะครับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีมติเนี่ยนะครับออกมา4ต่อ4เสียงต่อ3เสียงก่อน นะครับแล้วก็ในถ้อยแถลงหรือความเห็นของคณะกรรมการเนี่ยเขาบอกว่าเขากลัวบาทที่แข็ง นะครับถ้าเอาแบบเนื้อๆเลยถ้าไม่ต้องอธิบายมากเนี่ยเพราะว่าเมื่อวานช่วงบ่ายก็มีคลิป นะครับท่านที่กด Subscribe ไว้แล้วนะครับเดี๋ยวมันก็เตือนเองว่ามีคลิปวิเคราะห์ใหม่ๆมาเนี่ยก็จะเป็นยังไงนะครับ คือบ้านเราดีอยู่มากครับตอนนี้ผู้ติดเชื้อน้อยลง เมื่อวานก็เจอหลักเดียวอีกแล้วเนื้อเดือนพฤษภาคมเนี่ยก็เจอหลักเดียวแทบจะทุกวัน เมื่อวานถ้าจำไม่ผิดก็เจอไป1ราย แค่นั้นเอง นะครับเรียกได้ว่าตอนนี้ดีหมดนะครับ แล้วก็เศรษฐกิจกำลังจะมาตอนนี้กิจกรรมการค้าการขายเนี่ย ก็เริ่มเปิดกันแล้วร้านรวงเริ่มเปิดกันแล้วฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินทุนไหลเข้าไง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะพอเงินทุนไหลเข้าค่าเงินบาทก็แข็งตลาดหุ้นก็ขึ้นนะมาไหลปุ๊บเนี่ยนอกจากมาฝากเงินแล้วซื้อพันธบัตรแล้วเนี่ยนะครับก็ไปซื้อหุ้นโดยเพราะหุ้นยังราคาถูก และหุ้นบางกลุ่มเนี่ยส่งออกนะครับสินค้าสำคัญอย่างเช่นนะครับอาหารนี่แหละข้าวสารวัตถุดิบ สำเร็จรูปนู่นนี่นั่นอาหารแช่แข็งเนี่ยได้หมดนะครับก็เลยเป็นสาเหตุให้ ตลาดหุ้นปรับตัวขึ้นมา แต่ถ้าบาทแข็งเกินไปค่าเงินบาทแข็งเกินไปในการส่งออกเนี่ยจะเสียเปรียบ เขาเลยต้องลดอัตราดอกเบี้ยลง นี่เป็นเหตุและปัจจัยจริงๆ นะครับทีนี้พอค่าเงินบาทปรับตัวลงนะครับเรื่องนี้ต้องอธิบายกันนิดนึงนะครับค่าเงินบาทเนี่ย แล้ววันนี้ทองลงเห็นไหมครับช่วงเช้ามาลง มันก็เลยทำให้เราเห็นราคาที่แบบว่าเอ๊ยยังไงเนี่ย มันจะลงราคาเท่าไหร่ เอาว่าราคาล่าสุดก่อนเลยนะครับเป็นราคาทองคำแท่งออนไลน์ที่เขาเปิดกันแล้วตั้งแต่ 7 โมงเช้าเนี่ยนะครับ ตอนนี้ถ้าดูราคาเนี่ยนะครับ 26,330 ทองคำแท่งเนี่ยราคาขายออก รับซื้อคืน 26,000 นะครับ220ส่วนต่างนะครับระหว่าง นะครับราคาขายออกกับรับซื้อคืน110 บาท ปรับตัวลงมาแล้วเร็วมากเลย นะครับนี่คือค่าเงินบาทที่แข็งมันทำให้ทองถูกลงเวลาลงมา ส่วนทอง 99.99% หรือที่เขาเรียกว่า 49 เนี่ย4คือ4ภาษาฝรั่งเนี่ยเขามันเรียกทับศัพท์ว่า 49 9คือ9 ก็9 9 9 9 4 ตัวเขาจะเรียกอย่างเงี้ย นะครับ ตอนนี้ขายออกมาละ 27,880 27,000 ประทานโทษ282ฮะ รับซื้อคืน 27,182 ส่วนต่าง100แคบกว่าครับแคบกว่า เนี่ยเอาเป็นว่าทองลง นะครับถ้าเป็นอย่างนี้นะครับถ้าราคาเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ยราคาสมาคมเนี่ย นะครับอาจจะไปประกาศเนี่ย มีโอกาสจะประกาศ 26,300 ได้มากนะ หรือ 26,250 ซะด้วยซ้ำไปถ้าราคายังปรับตัวลงต่อและบาทยังแข็งต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าราคาประกาศสัก 26,300 สมมุติขายออกนะครับ 96.5% เนี่ย มันจะทำให้ราคาทองวันนี้ลงมาอีก50 บาท เพราะ ราคาครั้งที่3นะครับเมื่อวานซึ่งเป็นราคาสุดท้ายเนี่ย ทองคำแท่งขายออกวันละ 26,350 ครับ รับซื้อคืน 26,150 นะครับรูปพรรณราคาสุดท้ายเมื่อวานในครั้งที่3 26,850 ครับ รับซื้อคืน 25,681 บาท ทีนี้มาดูต่อว่าทองลงจากหุ้นที่ขึ้นสาเหตุอะไรที่ทำให้ตลาดหุ้นขึ้นต่อไป นะครับ เมื่อคืนนะครับทั้งข่าว เองแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจเองเนี่ยเป็นปัจจัยที่ค่อนข้างจะหนุนตลาดหุ้นพอสมควรทีเดียว นะครับอย่างเรื่องแรกครับที่ได้เรียนกันไปนะครับช่วง 3 ทุ่มครึ่ง นะครับจะมีตัวเลขหนึ่งนะครับภาษาฝรั่งเนี่ยเขาจะเรียกว่า crude oil นะครับ inventory crude oil ภาษาบ้านเราคือน้ำมันดิบ น้ำมันที่สูบขึ้นมา น้ำมันที่สูบขึ้นมาจากพื้นดินเนี่ยเป็นสีดำๆเลยยังไม่ได้กลั่น ถ้ากลั่นแล้วเนี่ยจะได้น้ำมันเบนซินน้ำมันดีเซลออกมาเนี่ยนะครับ น้ำมันดิบตัวนี้นะครับก็ไอตัวสต็อกนะครับก็คือคลังของน้ำมันดิบเนี่ยปรากฏว่าลดลง ซึ่งเป็นคลังน้ำมันดิบของสหรัฐ และลดลงเยอะมาก นะครับเพราะนั้นในตลาดเลยมองว่าอ้าวถ้าสต็อกน้ำมันเนี่ยนะลดลงเยอะมากเนี่ยก็แสดงว่าแรงซื้อจะมีกลับเข้ามานี่คือปัจจัยที่1นะครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับสต็อกน้ำมันเนี่ยหรือแหล่งเก็บน้ำมันดิบเนี่ยไม่มี ราคาน้ำมันเลยแทบจะติดลบไปแล้วฮะ เหลือศูนย์นะฮะตอนตรงนั้นคือแจกฟรีฮะติดซื้อแล้วยังมีแถมเงินตอนนั้น ที่ต่างประเทศนะครับที่บ้านเขานะครับ เขาเรียกว่าน้ำมันตัวตลาดนั้นเขาเรียก WTI นะครับมันเป็นชื่อย่อของตลาดน้ำมัน West Texas นะครับ ปรากฏว่านะครับพอสต็อกน้ำมันติดลบเยอะมากเนี่ยมันมีการมองว่าเดี๋ยวจะซื้อนะครับมันน่าจะมีการซื้อแหละนี่คือกรณีที่1ซึ่งตามมาด้วยนะครับ หลังจากนั้นในช่วงเที่ยงคืนเนี่ย นะครับมีการเปิดเผยรายงานการประชุม ของธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐ ครับเขาเรียกย่อๆว่าเฟดนะครับ ถ้าเขาได้ยินคำว่าเฟดเฟดเฟดตามหน้าข่าวเนี่ยคือธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐก็เหมือนธนาคารกลาง คือ ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยเขาไม่ใช้คำว่าธนาคารกลางครับเขาเรียกธนาคารแห่งประเทศไทย นะครับ รายงานเนี่ยนะครับจากคณะกรรมการเห็นไหมก็มีเหมือนกันเนี่ย เขามองว่านะครับตอนนี้เนี่ย นะครับกิจกรรมนะครับการค้าการขายของ นะครับสหรัฐเนี่ยนะครับต้องถือได้ว่าชะลอตัวอย่างเยอะทีเดียวแต่ นะครับแต่นะเขาบอกว่า อัตราดอกเบี้ยที่ 0.00 ถึง 0.25% เนี่ยเขาจะยังคงตรึงอัตราดอกเบี้ยต่อไป จนกว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้น นะครับคำว่าตรึงต่อไปคือเขาไม่ลดละ เบื้องหลังคือลดไม่ได้ครับถ้าดอกเบี้ยติดลบเขาจะขายพันธบัตรไม่ได้ ถ้ารัฐบาลสหรัฐขายพันธบัตรไม่ได้แล้วจะเอาเงินที่ไหนมาบริหารประเทศ เพราะว่านะครับตลาดพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐเนี่ย เป็นตลาดที่ใหญ่อันดับต้นๆของโลกผมว่าเบอร์หนึ่งของโลกเงินที่ไปกองอยู่ ถ้าดอกเบี้ยติดลบ นะไม่ก็ไม่มีใครซื้อ คิดง่ายๆแบบนี้แล้วรัฐบาลก็จะขอกู้เงินจากใครได้ถูกไหมครับเอาเงินมาบริหารก็ไม่ได้ เพดานหนี้บ้านตัวเองก็ขยายกันเดือนชนเดือนอย่างเงี้ย นี่พอคงดอกเบี้ยไว้ไม่ลดแล้วเนี่ยมันก็ดี กับ US ดอลลาร์ นึกภาพออกไหมฮะ ยิ่งลดดอกเบี้ยยิ่งดีกับทองแต่ถ้าไม่ลด นะไม่ดีกับทองแต่มันยังดีกับ US ดอลลาร์ นึกภาพออกไหมนี่คือกรณีที่2กรณีที่3นะครับกรณีที่3เนี่ย มันก็มีรายงานจากสภาคองเกรสนั่นแหละหลายวันแล้วแหละมันเอามาประกอบกัน นะครับเขาเรียกว่าสำนักงบประมาณแห่งสภาคองเกรส พูดภาษาบ้านๆเนี่ยนะครับก็คือบ้านเราก็จะเป็นคนที่ทำหน้าที่วุฒิสมาชิกนั่นแหละบ้านเขาก็มี นะครับ วุฒิสมาชิกบ้านเขาเนี่ยก็มีการจัดทำรายงานนะครับแนวโน้มทางเศรษฐกิจมาเหมือนกัน นะครับจากปากคำของก็เรียกว่าการให้ถ้อยแถลงของประธานธนาคารกลางแห่งชาติ สหรัฐเฟดเองรัฐมนตรีการคลังเองก็ทำงานร่วมกันนะ เขาประเมินไว้ว่านะครับ ไตรมาส 2เนี่ย GDP จะหดตัว 38% จะมีคนตกงานอีก 26 ล้านคน นะครับ แล้วก็จะมีการเลิกจ้าง ถาวรอีกเพิ่มขึ้นอีกคือตอนนี้ก็มีการเลิกจ้างชั่วคราวกันอยู่ พูดง่ายๆคือไม่จ่ายเงินเดือนนะครับ ก็มีอยู่ แต่อาจจะส่งผลกระทบให้ นะครับ มีการเลิกจ้างชั่วคราวอยู่ พอมาถึงจุดเนี้ยจริงๆตลาดหุ้นควรลงถูกไหมครับ มองภาพบอกว่าแต่ในแต่มีแต่เขาบอกว่าเนี่ย น่าจะเป็นจุดต่ำสุดแล้วไง จากถ้อยแถลงของประธานธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐเนี่ยครับ ซึ่งนะครับในไตรมาส 2เนี่ยอาจจะทรุดตัวลงอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน แต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าเห็นไหมครับ ถ้านะครับกลับมา เปิดกิจกรรมการค้าการขายได้ นะครับทั้งสภาคองเกรสเองและเฟดเองก็มองว่าเดี๋ยวเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ย น่าจะแข็งแกร่งและกลับมาได้ในไตรมาสที่3และไตรมาสที่4โดยรวมคือปลายปีครับ หลังจากคำว่าถ้าที่ผมพูดนะคือความหวังล้วนๆนึกภาพออกไหมฮะยังไม่มีใครรู้แต่ถ้าคุณพูดว่าแย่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 ตลาดหุ้นลง ตลาดหุ้นลงคือพังทั้งประเทศเงินทุนไหลออกไหลเข้าสู่ประเทศอื่น เขาจำเป็นจะต้องพิมพ์เงินต่อไป นะครับเพื่อพยุงเศรษฐกิจของบ้านเขา นะครับแล้วก็ให้ข่าวหรือพูดออกมาในเชิงที่บอกเป็นกลางแต่บวกนิดนึงกับตลาดหุ้น ปรากฏว่าความหวังเนี่ยตลาดตอบรับ ว่า นะครับว่าเดี๋ยวเศรษฐกิจครึ่งปีหลังจะดีขึ้นจากการที่เปิดนะครับภาวะเปิดกิจกรรมการค้าการขาย ของเศรษฐกิจครับ นะครับมันถึงว่าทำไมเนี่ยสัก4อาทิตย์ที่ผ่านมาเราจะได้เห็นว่าสหรัฐพยายามพุชหมายความว่ากระตุ้นนะครับเกี่ยวกับวัคซีนเหลือเกิน เพราะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยถ้าวัคซีนออกมามันเสริมความเชื่อมั่นหนึ่งเนี่ยต่อตลาดหุ้นและต่อประชาชน แต่หนึ่งในนั้นเองเนี่ยเขาต้องการที่จะกลับมาเปิดกิจกรรมการค้าการขายทางเศรษฐกิจครับ อันนี้คือความหวังอันนี้คือเป็นข่าวอันนี้คือการคาดการณ์ครับ ถ้าเอาความจริงคืออะไร สิ่งที่จะยืนยันได้คือตัวเลขถูกไหมครับ แน่นอนครับถ้าตัวเลขที่ประกาศแล้วและใกล้ที่สุดคือตัวเลขจำนวนผู้ติดเชื้อครับ ล่าสุดคือ5ล้านคนทะลุมาเรียบร้อยแล้วครับนี่คือความจริงครับ เสียชีวิตไปแล้ว 329,000 ราย หายแล้ว2ล้านรายตัวเลขกลมๆอันดับหนึ่งของยอดผู้ติดเชื้อรวมยังเป็นบ้านเขาครับ1,500,000 ราย ติดเชื้อวันเดียวเมื่อวาน 21,238 ราย เสียชีวิตวันเดียวของสหรัฐเมื่อวาน 1,435 รายตอนนี้นะฮะ ยอดรวมผู้เสียชีวิตของสหรัฐ1ประธานโทษ 93,000 รายยังเป็นเบอร์หนึ่งอยู่เลยนี่คือความจริงก่อน คำถามต่อมาคือ เอ๊ะแล้วถ้าเราเปิดกิจกรรมการค้าการขายทางเศรษฐกิจเนี่ยในขณะที่ยารักษาโรคไม่มาเนี่ยมีโอกาสติดกันเพิ่มไหมก็มีเพิ่มขึ้น เห็นไหมครับ แล้วไม่สนใจกันเลยก็อย่างที่บอกครับตอนนี้มันเป็นความเชื่อมั่นก่อนที่รัฐบาลจะต้องทำ นะครับให้คนในประเทศเชื่อมั่นไม่พอ ต้องให้ต่างประเทศเชื่อมั่นในตัวสหรัฐด้วยเพราะเงินทุนที่ไหลลงไปใน ตลาดหุ้นดาวโจนส์ ที่ดัชนีบ้านเขาเป็นหมื่นจุดเนี่ยบ้านเราเป็นพันจุดเห็นไหมครับมันต่างกันเนี่ยสเกลของเศรษฐกิจนะ สเกลเศรษฐกิจภาษาบ้านๆคือขนาดของเศรษฐกิจนะครับมันต่างกัน นะครับเพราะนั้นเนี่ยความเชื่อมั่นมันสำคัญนะความหวังยิ่งสำคัญก็ไปอีก มันจะช่วงนี้จะต้องมีข่าวดีๆลบก็ลบสักนิดนึงลบก็พูดเร็วๆหน่อย ลบก็แบบว่าจบข่าวเร็วๆแต่ถ้ายาวเนี่ยถ้าเป็นบวก กับตลาดเนี่ยก็จะพูดยาวๆหน่อยเอาน้ำๆหน่อยนะครับ สรุปเนี่ยนะครับโดยสรุปแล้วเนี่ยที่ทองลงมาเพราะตลาดหุ้นขึ้นถูกไหม แต่ตลาดหุ้นที่ขึ้น นะครับขึ้นมาจากข่าวดีต้องบอกว่าข่าวดี นะครับที่นะครับหลายๆสิ่งนะครับออกมาให้ข่าวนะเป็นข่าวดี ตัวเลขที่ดีมีอย่างเดียวคือตัวเลขนะครับสต็อกน้ำมัน ลงซึ่งมันทำให้ราคาน้ำมันขึ้นและมันทำให้หุ้นหรือ sector segment ของพลังงานปรับตัวขึ้นเลยพาตลาดหุ้นขึ้น นั่นคือระยะสั้น นะครับระยะถัดไปไม่ต้องระยะกลางครับระยะสั้นคือวันนี้ครับตัวเลข คนว่างงานเอาพูดง่ายๆดีกว่าภาษาชาวบ้านเลยเพราะถ้าเป็นชื่อของเขาเนี่ยตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานเนี่ยฟังยากคนว่างงานต่อครับเป็นยังไง วันนี้ประกาศกันจะๆเลยครับว่าจะว่างงานเพิ่มขึ้นหรือเปล่า เห็นไหมครับถ้าประกาศเพิ่มมากขึ้นอันนี้หุ้นก็กลับมาลงและทองก็ขึ้น แต่ถ้าประกาศลดลงนะครับหุ้นก็ขึ้นต่อและทองอาจจะย่อลงแล้วเราจะได้ของถูกต่อไงฮะ วันนี้ช่วงกลางคืนทองออนไลน์ต้องดูครับแต่ช่วงบ่ายเนี่ยคนที่ ซื้อขายราคาทองสมาคมใกล้บ้านก็ไม่ควรพลาดเหมือนกันเพราะวิ่งได้เหมือนกัน นะครับแต่ช่วงเช้าก็ขอสรุปข่าวให้ฟังก่อนว่าเดี๋ยวจะไม่เข้าใจว่ามันลงมาได้ยังไง ถูกไหมครับแล้วสถานการณ์จะเป็นยังไงถ้าบอกตอนนี้นะครับระยะยาวยังดีอยู่ครับ เพราะถ้าพูดถึงระยะยาวมันต้องวัดกันด้วยตัวเลขครับ สองสามอย่างที่ผมเรียนไปเสมอนะครับถ้าทองจะลงได้เนี่ยนะครับธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐต้องปรับมาขึ้นดอกเบี้ยก่อน อัตราการว่างงานเนี่ยหรือคนที่ตกงานมันต้องลดลงก่อน นะครับและตัวเลขการจ้างงานมันจะต้องโตก่อน และกองทุนทองคำเนี่ย จะต้องขายให้มันต่ำกว่าเหมือนว่ายอดขายสะสมแล้วโดยรวมแล้วถือต่ำกว่า1,000 ตันก่อน 4 5 ปัจจัยเนี่ยถ้ามันเริ่มแบบชัดเจนขึ้นเดี๋ยวทองก็ลงเราก็ค่อยออกตรงนั้นก็ได้ แต่ณตอนนี้ระยะยาวยังดีอยู่ครับยังมีคนบางกลุ่มผู้จัดการบางกองทุน ผู้จัดการกองทุนบางกองทุน นักลงทุนบางกลุ่มก็ยังเห็นว่าทองดีอยู่แล้วก็เข้ามาซื้อขาย นะครับกับทองอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นข่าวหรือความหวังเนี่ยมันให้ผลในระยะสั้น ระยะยาวเนี่ยนะครับต้องวัดกันที่ตัวเลขครับตัวเลขไม่โกหกใครถูกไหมครับ นะครับยาต้านก็ยังไม่มียารักษาก็ยังไม่อนุมัติกันเลยตอนนี้ยังแข่งขันกันอยู่เลยครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในภาวะที่ลงหรือย่อลงขนาดนี้ถ้าลงมาลึกๆหน่อย จุดซื้อที่2เนี่ยนะครับถ้าใครยังขายไม่ทันเมื่อวานเนี่ยนะครับ ก็ได้คุยกัน ซึ่งคงจะตามมาหลังจากนี้ครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ฟังครับเป็นคลิปที่2นะครับไม่เกิน 10 โมงเนี่ยนะครับเดี๋ยวก็จะอัพอีกครั้งหนึ่งช่วงเช้าสรุปข่าวสรุปสาเหตุสรุปราคากันให้ดูก่อน นะครับทิ้งท้ายไปที่ราคาล่าสุดก่อนนะครับผมก็เห็นตอนนี้นะครับลงมาต่ำกว่า 26,300 แล้วครับ ล่าสุดนะครับ 26,294 แบบนี้มีเปิด 26,250 ได้ครับสำหรับราคาสมาคมก็จะลงมาอีกนะครับก็ต้องบอกว่า100เลยฮะตอนนี้ นะครับถ้าเห็นราคาอย่างนี้แต่นะครับช่วงนี้ 7 โมงกว่าๆ 8 โมง9 โมงครึ่งกว่าจะเปิดครับไม่แน่ครับเดี๋ยวอาจจะลงมาเยอะ นะครับหรืออาจจะลงมาถูกกว่านี้ซึ่งมันอาจจะทำให้เรานะครับหรือใครที่ซื้อไม่ทันก่อนหน้านี้ อาจจะกลับมาซื้อได้ทันอีกรอบหนึ่ง ช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วครับ ต้องลากันไปก่อนนะครับสำหรับ รายการสรุปข่าวราคาทองวันนี้นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ หลังจากนี้นะครับไม่เกิน 10 โมงเป็นคลิปวิเคราะห์ราคาทองนะครับว่าจะซื้อยังไงจะขายยังไงต่อ นะครับสำหรับช่วงนี้